สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นการสรุปเนื้อเรื่องนะครับ จาก Ozark Season สี่ นะครับ ผมจะทำคลิปทั้งหมดเนี่ยจาก อี พี ที่ แปด ถึง สิบสี่ นะครับ แต่ว่าในคลิปแรกเนี่ยผมจะพูดถึง อี พี ที่ เจ็ด นิดหน่อยนะ เพื่อเป็นการแบบเกริ่นนะครับ จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปก่อนจะเกิด อี พี แปด เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
Stop me! You're gonna have to fucking kill me!
เนื้อเรื่องเริ่มต้นนะครับจากตอนที่ เจ็ด นะครับที่เราดูค้างไว้นะ คือตอนนั้นเนี่ยมาร์ตี้รำลึกถึงความหลังนะครับ ตอนที่เขากำลังทำสวนอยู่เนี่ยเขาก็นึกถึงเพื่อนเขาครับว่า เออ จริงๆวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำอีกแบบนึงตัดสินใจทำอีกอย่างนึงเนี่ยชีวิตคงไม่ต้องมาดิ้นรนแบบหนีตายแบบนี้นะครับ ก็คิดได้เรื่องนั้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ทางฝั่งของไวแอดเนี่ยที่ตอนแรกคุยๆกับรูทอยู่นะครับว่าจะหนีไปด้วยกันเนาะคือทั้งคู่คุยกันแล้วนะครับว่าจะหนีก็อยู่ดีก็เปลี่ยนใจครับแบบไม่ไปละ แล้วก็อยากจะแต่งงานกับดารีนนะครับ แล้วก็เขาบอกกับรูทว่าจริงๆเขาไม่อยากจะไปตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ทำให้ทั้งคู่เหมือนกับแตกหักกันนะแบบโกรธกันมากนะครับ ทางฝั่ง เอฟ บี ไอ นะครับ ก็เขาได้มาคุยข้อตกลงกับโอมานาวาโรนะครับ แต่เหมือนต่างฝ่ายต่างต้องการสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ โอมาเนี่ยรู้สึกเสียเปรียบมากนะครับ แล้วเขาก็แบบขอเวลานอกนะครับ ไประบายอารมณ์เล็กน้อยนะครับ ด้วยการทุบโต๊ะกระจกนะครับ ทุบจนแบบว่ามือโชกเลือดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเวนดี้ก็มาแบบปฐมพยาบาลให้นะครับ มา first aid ให้ก็เกลี้ยกล่อมด้วย จุดนี้มีนิดนึงนะครับที่โอมาแบบแอบจีบเวนดี้นะครับ บอกว่าแบบสามีเผลอแล้วมาเจอกันนะจ๊ะ ตัดภาพกลับมาที่รูทนะครับกับแฟรงค์จูเนียร์นะ คือตอนเนี้ยรูทก็ไปขอนะครับ ไปขอว่าเอออย่าฆ่าดารินเลยนะครับ ก็เนี่ยให้ตังค์เลยก็ได้ แต่ว่าอย่าอย่าไปฆ่าดารินนะครับ ก็แฟรงค์จูเนียร์ก็เลยว่าโอเคโอเคงั้นไม่ไปฆ่าก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องกลับมาพลิกผันนะครับ เพราะว่าโอมาเนี่ยที่เขากำลังคุยกับ เอฟ บี ไอ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็นั่งจะมานั่งเครื่องบินนะครับกับเม็กซิโก แต่ว่าโดนตำรวจล้อมจับครับ ก็นำทีมโดย Special Agent นะครับ มายามิลเลอร์เนี่ยก็มาครับมาจับนะครับ แล้วก็มาแบบใส่กุญแจมือกดลงกับพื้นเลยนะครับ อันนี้ก็เดือดมากๆนะ เพราะว่าพวกมาร์ตี้กับเวนดี้นี่คือแบบร้อนใจมากหลังจากที่โอมาถูกจับอย่างเงี้ยเขาจะต้องสั่งฆ่าทุกคนทิ้งแน่นอนครับ แล้วก็แต่ทั้งคู่ก็คิดแผนออกมานะครับว่าเออให้เวนดี้เนี่ยไปเจรจากับโอมาในคุกนะครับฝั่งฮาวินะครับก็ไปบ้านจิมนะครับ ก็ไปบังคับหลอกให้มาร์ตี้มาที่บ้านนะ ไปบังคับให้จิมหลอกใช่ไหมครับ แล้วพอมาถึงเนี่ยเขาจะมาฆ่าทิ้งนะครับ ก็ฉากนี้กดดันมากนะครับ คิดว่ามาร์ตี้จะไม่รอดซะแล้วนะครับ เพราะเราไม่รู้ไงว่าใครจะตายตอนไหนก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ได้สายโทรศัพท์สำคัญนะครับ มาช่วยชีวิตไว้นะครับ ซึ่งซีนสำคัญต่อจากนั้นก็คือว่าฮาวิเนี่ยมาฆ่า ดารินกับไวแอดทิ้งนะครับ แล้วก็แบบฆ่าในบ้านเลยทั้งคู่นะแล้วก็ไวแอดก็แบบโดนลูกหลงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรูทก็ไปที่บ้านของตระกูลสเนลนะครับแล้วก็เจอศพของทั้งคู่นะครับก็ช็อกมากแล้วก็คิดว่าแฟรงค์จูเนียร์จะเป็นคนทำแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับก็รูทจึงไปที่บ้านของมาร์ตี้นะครับเพื่อไปถามหาความจริงนะสุดท้ายก็แบบไม่ยอมบอกไม่ยอมไม่ยอมบอกสักทีว่าใครเป็นคนฆ่านะโจนาก็เลยบอกไปเลยครับว่าเออจริงๆเนี่ยฮาวิเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับแล้วก็รูทก็เลยเดือดมากๆนะครับแล้วก็เตรียมการล้างแค้นนะครับก็นี่เป็นการเกริ่นนะครับก่อนที่ part หนึ่งจบไปเนี่ย เรารอ part สองอยู่หลายเดือนมากนะครับก็เราเห็นว่า scene สุดท้ายคือแบบรูทกำลังจะระเบิดอารมณ์นะครับ เริ่มมา อี พี ที่แปดนะครับรูทเขาก็คิดถึงความทรงจำเก่าๆนะครับที่เขามีกับไวแอดนะเขาเคยคุยกันว่าถ้ารวยแล้วเนี่ยจะสร้างบ้านใหญ่ๆนะครับเขาก็แบบ picture กันนะว่าบ้านจะมาเป็นยังไงนะครับไวแอดก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากให้แบบมีสร้างสระน้ำด้วยรูทก็บอกว่าจะบ้าเหรอจะสร้างสระน้ำทำไมบ้านตัวเองเนี่ยตอนนี้ที่อยู่เนี่ยก็อยู่ติดกับทะเลสาบอยู่แล้วนะครับเขาก็คุยกันแบบหยอกล้อกันนะว่าแบบว่าก็คนรวยมันชอบมีสระน้ำไงประมาณนั้นนะครับ ฝั่งฮาวินะครับก็มาคุยกับมาร์ตี้นะครับว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนฆ่าเองแหละเขาก็สารภาพไปนะว่าเรื่องเนี้ย มันมันทำให้มาร์ตี้กับเวนดี้ปั่นป่วนนะครับคือไอตัวของฮาวิมันฆ่าเพราะว่าดารีนมันไม่หยุดขายเฮโรอีนสักทีไงนะครับมาร์ตี้บอกว่าตอนเนี้ยรูทเนี่ย ถึงอยากจะฆ่าก็ฆ่าไม่ได้นะครับมาร์ตี้คุยกับเวนดี้นะว่าเออจังหวะนั้นเนี่ยคือรูทกำลังอารมณ์เสียมากๆนะครับแล้วฆ่าไม่ได้หรอกเพราะก็ไม่รู้ว่าฮาวิคือใครหน้าตาเป็นไงจะไปหาเจอที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าเวนดี้ก็พูดสวนกันมากับคำมาคำหนึ่งนะครับว่าเออคุณไม่รู้ซะแล้วเนี่ยว่าความแค้นของคนนะครับมันทำให้แบบว่าคนทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรูทก็ไปคุยกับโจนาครับคือรูทก็ไปหาแหละไปหาข้อมูลนะครับไปคุยกับโจนาและชาร์ลอตนะครับก็เลยรู้ว่าเดี๋ยวฮาวิจะมีประชุมกับพวกมาร์ตี้และแคร์ในอีกวันหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้รูปฮาวิมาเรียบร้อยนะครับรูทก็ไปยืมปืนมาจากแฟรงค์จูเนียร์นะครับเตรียมพร้อมสำหรับการล้างแค้นนะครับเขาลงทุนนะครับคือรูทเนี่ยนางลงทุนขับรถไปถึงชิคาโกเลยนะครับก็จากนี้เราจะเห็นรูทจินตนาการนะครับว่าเขาได้ฆ่าฮาวิแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะแบบว่าแค่ฝันไปนะครับอันนี้ก็หลอกคนดูนะครับ trailer แบบทำออกมาแบบอำมหิตมากนะครับคือ แบบมันเห็นมันทำให้เราเห็นฉากนั้นเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับแต่จริงๆก็คือแค่แค่เดาเอาเองนะครับแค่มันเป็นแค่จินตนาการนะครับมีซีนแม่ของฮาวินะครับที่ชื่อว่าคามิล่านะครับจะเป็นตัวละครที่จะมีบทเนาะก็โทรมาคุยกับฮาวินะครับบอกให้ระวังตัวแล้วก็เจอกันที่บ้านนะแบบว่าวันสองวันเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับก็ระวังตัวหน่อยแล้วกันส่วนฝั่งของทรีนะครับน้องของรูทเนี่ยก็โทรมาบอกรูทว่าเออกลับมาบ้านเถอะแบบ ทำอะไรอยู่อยู่ไหนรีบกลับมาบ้านนะครับก็ทำให้รูทนึกถึงความหลังนะครับสมัยเป็นเด็กๆเนี่ยคือ เวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยครับเวลาพวกพ่อแม่เขาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปบนหลังคารถไอ้รถบ้านเนี่ยครับก็ขึ้นไปนอนเขาก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยฮาวิไปต่อรองกับแคลร์นะครับว่าให้โอนหุ้นให้แม่ตัวเองนะครับคือจะให้เปลี่ยนเป็นชื่อแม่ไปเลยเนาะเหมือนปูบทไปว่าจะมีแบบแม่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วในคืนนั้นเองนะครับรูทก็บุกไปกลางวงดินเนอร์ของมาร์ตี้เวนดี้และแคลร์นะครับที่กำลังแบบว่าคุยงานกันอยู่ รูทก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปบนออฟฟิศนะครับไปที่ออฟฟิศของแคร์นะครับแล้วให้เวนดี้เนี่ยโทรเรียกฮาวิมา คือตอนนั้นเนี่ยบรรยากาศตึงเครียดมากครับรูทเนี่ยแบบพร้อมจะฆ่าทุกคนทิ้งครับถ้าเวนดี้ไม่โทรสุดท้าย เลยเวนดี้ก็เลยยอมเวนดี้ก็เลยแบบโทรไปนะครับก็ไปหลอกฮาวิว่าไอ้เงื่อนไขที่แบบจะเอาหุ้นจะนู่นนี่นั่นเนี่ยโอเคแล้วเราเราเตรียมสัญญาไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมแชมเปญ on ice ให้เลยนะครับก็รีบมาแล้วกันที่บริษัทนะครับก็โอเคฮาวิก็มาตามนัดเขาไม่ได้คิดอะไรนะมาถึงปุ๊บยังไม่ทันได้พูดจบประโยคเลยครับรูทก็เดินมายิงป้างป้างป้างนะครับยิงแบบตายแบบง่ายๆอย่างนั้นเลยครับแล้วก็ หลังจากนั้นรูทก็มีลังเลนิดหน่อยครับแบบกำปืนไม่อยู่ว่าแบบยิงทิ้งซะให้หมดเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ยิงไอ้สองสามคนนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับแต่ว่าก็เออเปลี่ยนใจนะครับเดี๋ยวซีรีส์มันจบเร็วไปนะครับก็เปลี่ยนใจลงมาจากตึกนะครับแล้วก็มานั่งในรถของตัวเองนะแล้วก็นึกถึง คือตอนนั้นจิตใจนางน่าจะแบบแย่มากนางก็เลยนึกถึงที่ที่ทำให้ใจสงบที่สุดนะครับก็คือที่ทะเลสาบโอซาร์กนั่นเอง อี พี ที่เก้านะครับเปิดมา อี พี นี้เนี่ยเวนดี้กับมาร์ตี้คือก็นั่งเครียดกันเลยครับก็แบบ มาร์ตี้ก็บอกว่ารูทเนี่ยเขาเสียทั้งครอบครัวแหละตั้งแต่ว่ามารู้จักกับครอบครัวเราครอบครัวรูทก็ตายหากันหมดคืออะไรก็พินาศไปหมด ก็เวนดี้ก็บอกว่าเนี่ย มาร์ตี้ชอบทำตัวเงี้ยชอบทำตัวแบบว่าให้ตัวเองรู้สึกแย่ครับหาเหตุผลมาให้ตัวเองรู้สึกกลายเป็นคนผิดตลอดนะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเวนดี้เนี่ยเข้าสู่ด้านมืดแบบเต็มตัวแล้วครับคือแบบนางไม่สนใจแล้วเอาแค่ชีวิตรอดก็พอก็วันรุ่งขึ้นนะครับนางก็ไปหาแคร์นะครับจะเจรจาต่อแต่การ์ดก็มาห้ามนะครับก็แคร์ก็ไม่อยากคุยแล้วแหละเขาก็ล้มโต๊ะเจรจาทิ้งเลยนะครับ ตัดมาที่ฝั่งของเมลนะครับเมลเนี่ยเป็นนักสืบเอกชนนะครับก็ที่ตามตอนนี้เขาตามคดี ที่ทนายหายนะครับทนายชื่อว่าเฮเลนเพียสนะครับที่โดนฆ่าที่เม็กซิโกนั่นแหละก็ ไปคุยกับพ่อนะครับคุยกับสามีใช่ไหมแล้วก็กับลูกนะครับแต่ว่าครอบครัว ของเพียสเนี่ยตัดสินใจว่าจะไม่ตามเรื่องต่อนะครับก็ลูกก็ห้ามไว้แหละนะครับแล้วตอนนี้เมลก็เลยเคว้งนะครับกลับบ้านไปหาเมลนะครับแต่ว่าโชคดีที่ได้สายลูกค้ามาอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง ลูกค้าคนนี้สำคัญมากนะครับก็เป็น ตัวของนาธานนะครับเป็นเป็นพ่อของเบนเดวิสหรือว่าเป็นพ่อของเวนดี้นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยพวกลูกน้องของฮาวิก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าฮาวิเนี่ยหายตัวไปเขาก็เลยบุกมาเลยครับบุกเข้ามาในบ้านของแคร์เลยนะก็บุกมาตามหาแหละแต่ก็ไม่ได้ความอะไรนะครับหลังจากนั้นทีนี้เนี่ยรูทก็ได้ตัวซีกกลับมาครับเบบี้ซีกนะก็เอาไปให้ตำรวจดูแลต่อครับก็ไม่ได้ดูแลเองหรอกแล้วก็คุยกับตำรวจนิดหน่อยครับคือเจ้าตัวก็ยังคงไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับตำรวจนะครับคือตำรวจก็แบบกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงคือรูทก็บอกไม่ได้นะว่าเขาทำตัวเองทำอะไรลงไปบ้างนะครับฝั่งมาร์ตี้เนี่ยไปหามาย่านะครับเพื่อเจรจาขอ การแบบ protection นะครับ คือเขาอยากได้เงื่อนไขเดิมก็คือแบบยอมติดคุก สิบแปด เดือนแล้วก็ออกมารับใช้ เอฟ บี ไอ นะครับ แต่ว่ามาย่าบอกว่ามันสายไปแล้วนะครับ คือนายไม่รับ ไม่ไม่รับ protection ตอนนั้นเนี่ยก็จบแล้วข้อเสนอคือก็จบไปนะครับ ฝั่งเวนดี้เนี่ยไปคุยกับโอมานะครับ ก็ไปบอกว่าฮาวิตายแล้วนะครับ ไปคุยในคุกเนาะ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าใครฆ่า คือตอนเนี้ยโอมาโมโหมากครับ คือเพราะว่าเวนดี้เนี่ยทำตัวว่าควบคุมได้ทุกอย่าง คือทำตัวแบบอยู่เหนือกว่าโอมานะครับ โอมาก็เลยปรี๊ดแตกนะครับ บอกว่าถ้าออกไปจากห้องขังเดี่ยวได้เนี่ยจะสั่งฆ่าทุกคนนะครับ สั่งฆ่าทั้งครอบครัวของเวนดี้เลย อย่าให้เจอหน้าอีกนะครับ เวนดี้ก็ ทำหลังจากนั้นเวนดี้ทำ action ที่เสี่ยงมากๆนะครับ คือคุยกับ เอฟ บี ไอ นะ ขอให้เอาตัวของโอมาเนี่ยออกมาจากห้องขังเดี่ยว และเน้นนะครับให้บอกโอมาว่า พวกฉันนี่แหละเป็นคนให้เอาออกมาเอง คือแสดงให้เห็นว่าฉันยังคุมเกมได้อยู่ เป็นคนคุมให้เนี่ยเอาออกมาจากแบบว่าไอตัวของห้องขังเดี่ยวนะครับ คือวัดใจกันไปเลยอะว่าโอมาน่าจะใจเย็นลงแล้วแหละ ถ้าออกมาได้แล้วก็พร้อมจะทำแผนต่อนะครับ ทีเนี้ยมาร์ตี้ก็ไปถามรูทนะครับว่าจะเอายังไงกับงานศพของไวแอดนะครับ แล้วไวแอดได้บอกไหมว่าอยากจะจัดงานศพยังไง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับวัยรุ่นแม่งอายุ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยไม่มีใครคิดเรื่องงานศพของตัวเองหรอกครับว่าแบบจะจัดงานศพยังไงนะครับ คือ มันมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจนะ พ่อของเวนดี้เนี่ยก็มาถึงนะครับ หลังจากนี้นะครับซีนต่อไปพ่อของเวนดี้มาถึงแล้วพาขบวน แบบว่ารถทัวร์มาเลยนะครับ มาถึงโอซาร์กนะ เพื่อมาตามหาลูกชายนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวของพ่อเวนดี้เนี่ยที่มาที่บ้านของมาร์ตี้นะครับ แล้วก็คุยกับทั้งคู่นะครับ ก็บรรยากาศก็มาคุนะครับ คือไอ้พวกนี้มันอยู่ด้วยกันทีไรแม่งเครียดตลอดเลยนะครับ ความสัมพันธ์ของแบบพ่อลูกเนี่ย คือนาธานกับเวนดี้เนี่ยมันแย่มากๆนะครับ ก็ ตอนเย็นก็ไปกินข้าวด้วยกันอีกครับนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะเจอหลานนะ ก็กินข้าวด้วยกันนะครับ ก็คุยไปคุยมาคุยไม่ทันไรก็ชวนทะเลาะกันอีกครับ เวนดี้ก็ถึงกับลุกออกมากลางโต๊ะอาหารเลยนะครับ ฝั่งของเมลนะครับ ตอนนี้มาขอความช่วยเหลือจากมาย่านะครับ เพื่อจะตามสืบการหายตัวไปของเบนนะครับ ก็คุยไปคุยมาก็ไปจีบ <laughs> ไปจีบมาย่าซะงั้นนะครับ ก็เป็นซีนแรกนะที่ทำให้ได้ยิ้มออกมาบ้างนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้คนดูแบบผมเนี่ยคิ้วขมวดกับความตึงเครียดมาหลายต่อหลาย อี พี จริงๆนะครับ ก็ อันนี้น่าจะแบบว่าได้ยิ้มบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ทันยิ้มได้นานครับ เขาตัดภาพมาที่บ้านของเวนดี้ครับ ไอเนลสันครับ มือปืนตัวโหดนะครับ ก็มาหาเวนดี้ที่บ้านครับ คือช็อตนี้เวนดี้จะติดแตกเลยแบบว่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าอย่าเพิ่งมาฆ่าตอนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยอย่าฆ่าตรงนี้ได้ไหมก็คิดว่าจะโดนเก็บแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆโอมาเนี่ยแค่ส่งบาทหลวงกับไอเนลสันเนี่ยมาคุยด้วยเฉยๆแล้วก็บอกว่าให้ทั้งคู่นะครับ ให้เวนดี้กับมาร์ตี้เนี่ยไปคุยกับโอมาต่อนะครับที่คุก ส่วนทางด้านของรูทเนี่ยก็เศร้ามากครับ ตั้งแต่งานศพในตอนกลางวันนะที่เดินออกมาจากงานศพด้วยนะครับ ก็นางก็ยัง คิดถึงภาพในอดีตนะครับกับกับรูทกับกับว่ากับไวแอดเนี่ยครับกลับมาที่บ้านก็ขึ้นไปบนหลังคารถเทรลเลอร์เหมือนเดิมครับ ก็แบบซีนอารมณ์แบบสุดๆเลยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย รูทมันนอนอยู่ข้างบนใช่ไหมแคร์กับลูกน้องก็มาตามหารูทครับแล้วก็มายื่นข้อเสนอให้นะครับก่อนจะยื่นข้อเสนอก่อนจะคุยกันดีๆก็มีชักปืนใส่หน้ากันอยู่นะครับรูทก็ เขายื่นข้อเสนอนะครับว่าให้รูทเนี่ยเอาเฮโรอีนนะครับจากดาลีเนี่ยมาส่งนะครับแล้วก็มาเป็น partner กันกับแคร์นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในคุกเนี่ยโอมาคุยกับมาร์ตี้และเวนดี้นะครับว่าจะยังไงดีตอนนี้ก็คือคุยไปคุยมาคือได้ไอเดียว่าเออเดี๋ยวให้มาร์ตี้เนี่ยไปคุมแก๊งชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าต้องไปปล่อยข่าวเองนะว่าโอมาเนี่ยเป็นคนสั่งฆ่า หลานนะครับคือฮาวิก็มีศักดิ์เป็นหลานนะของตัวเองนะครับ เพื่อให้ดูว่าแบบโอมาเป็นคนที่เด็ดขาดและควบคุมทุกอย่างนะครับคือจะอยู่ดีจะมาบอกว่า คือฮาวิโดนใครก็ไม่รู้ฆ่ายังจับคนไม่ได้เงี้ยคือกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะเสียการควบคุมนะครับก็เลย ให้มาร์ตี้ไปหลอกเนาะ สุดท้ายเนี่ยเนลสันก็ไปรับนะครับที่บ้านของมาร์ตี้นะตอนนั้นก่อนจะขึ้น flight บินนะครับก็ จะรับไปที่เม็กซิโก ก่อนที่จะขึ้นรถนะครับก็มีซีนสำคัญนะครับคือเนลสันถามแบบขอถามหน่อยแล้วกันปกติมันไม่ค่อยพูดอะไรนะเนลสันเนี่ยคือบทบังคับให้พูดจริงๆนะก็บอกว่าทำทำไมอ่ะถึงมั่นใจมากนะครับว่าโอมาจะไม่ฆ่าพวกยูทิ้งเนี่ยทำไมถึงแบบว่ายอมแบบเอาโอมาเนี่ยออกมาใน ห้องขังรวมนะครับให้ติดต่อกับโลกภายนอกได้ก็ ตอนนั้นเนี่ยมาร์ตี้ก็รู้ความจริงนะครับแบบหันหน้ามองเวนดี้เลยแบบว่าเฮ้ยเล่นงี้เลยเหรอคือเวนดี้เอาชีวิตทั้งครอบครัวไปเสี่ยงไปเดิมพันกับความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับ อี พี ที่สิบนะครับก็เปิดมาด้วยซีนของเบนนะครับเบนเดวิสนะหลังจากที่ถูกเวนดี้ทิ้งไว้ในร้านอาหารนะครับเขาก็ถูกเนลสันพาตัวไปยังเป็น barn นะครับเป็นแบบว่า barn ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่าที่เลี้ยงสัตว์นะครับที่เลี้ยงม้าอะไรเงี้ยนะครับแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลนะครับก็ อืมตอนนั้นเนี่ย เบนคือสติแตกนะครับคุยอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับคือเหมือนขาดยาครับก็ มันแล้วก็ยิงทิ้งครับเป็นซีนที่แบบว่าโคตรสะเทือนใจเลยก็ซีนนี้น่าจะเป็นการยืนยันนะครับให้แบบคนดูรู้สึกแบบเข้าใจว่าคือเบนอะตายแน่นอนไม่มีอะไรพลิกล็อกแล้วไม่ต้องมาลุ้นว่าเบนจะยังอยู่รอดหรือเปล่าหรือหนีได้นะครับก็ตัดภาพนะครับมาที่มาร์ตี้นะครับก็เขาก็เดินทางมาที่เม็กซิโกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปคุมแก๊งชั่วคราวก่อนนะครับก็ไปถึงปุ๊บก็เรียกทุกคนมาประชุมกันเลยนะครับแล้วก็บอกว่าฮาวิเนี่ยตายแต่ว่าไม่ได้ตายเพราะฝีมือแก๊งอื่นคือทุกคนก็คิดว่าแบบว่าเฮ้ยแก๊งนู้นแก๊งนี้แน่เลยแต่จริงๆคือไม่ใช่คือตายเพราะโอมาแหละสั่งฆ่าเองเพราะว่าฮาวิมันแบบว่าเป็นแบบหนอนบ่อนไส้อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับก็ ก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเตรียมบัญชีไว้นะครับเตรียมแบบว่า book ไว้แล้วเดี๋ยวมาร์ตี้จะมาตรวจนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปคุยกับคามิล่านะครับที่เป็นแม่ของฮาวิเนาะคือนางก็เสียใจแหละว่าลูกตายนะครับแต่ว่านางก็ดูไม่ค่อยจะโกรธอะไรโอมานะที่โอมาเป็นคนสั่งฆ่านะครับดูแบบนิ่งๆมากนะครับซีนที่แบบคุยกัน กับตัวของมาร์ตี้นะฝั่งเวนดี้นะครับก็มาหารูทนะแล้วคุยเรื่องที่รูทจะเอาเฮโรอีนไปส่งให้แคลร์นะครับ บอกว่าถ้าเธอพร้อมแล้วเหรอแบบเธอจะส่งของให้เนี่ยเธอพร้อมแล้วเหรอที่แบบจะส่งของ แบบให้บริษัทยาใหญ่ขนาดนี้เธอต้องส่งเดี๋ยวมีล็อตต่อไปอีกนะแล้วล็อตต่อไปเธอจะทำไงเธอจะแบบปลูกเองเหรอแบบเธอมั่นใจเหรอว่าเธอจะเป็นแบบว่า ปลูกโอเปียมได้เยอะขนาดนั้นอะไรนะครับก็ รูทก็ไม่เปลี่ยนใจนะก็ยังยืนยันว่าจะขายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโกรธกันมากนะ เวนดี้ก็เลยไปหาตำรวจครับเพื่อแจ้งความไว้ล่วงหน้านะครับบอกว่าเดี๋ยวให้ ให้ไปตรวจรูทนะคือจริงๆเนี่ยตำรวจเปลี่ยนเปลี่ยนคนแล้วด้วยครับคือมีการแบบสั่งเด้งนะก็ไปสั่งว่าให้ไปตรวจรูทซะตำรวจคนใหม่ก็เลยไปตรวจนะครับ sheriff คนใหม่เนี่ยก็เลยไปตรวจที่โมเตลนะครับ ก็ไปคุยกับโจนาไปสอบสอบปากคำนิดหน่อยเหมือนถามคำถามแหละนะครับแล้วก็กำลังถามถามอยู่นาธานก็หรือว่าตาของโจนาแหละครับก็มาเข้ามาขัดจังหวะไปได้นะครับซึ่งช็อตนี้ผมว่าน่าจะทำให้โจนาเริ่มชอบคุณตาตัวเองมากขึ้นนะครับหลังจากที่เวนดี้เนี่ยก็ใส่ใส่ไฟเรื่อยๆแหละด่านาธานให้ลูกฟังตลอดนะครับก็ซีนต่อไปนะครับตอนนี้เวนดี้ก็ไปคุยกับจิมนะครับเพื่อจะหาทางเอาโอมาออกจากคุกให้ได้นะซึ่งก็ต้องการพวกแบบคนใหญ่คนโตอะครับแบบว่าเข้ามาลงชื่อแบบเยอะมากนะครับก็เป็นอะไรที่น่าจะยากมากแต่ว่าจิมมันก็เก่งเนาะ ทางฝั่งของเมลนะครับนักสืบเอกชนเนี่ยตอนนี้เริ่มไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับก็เป็นเรื่องการหายตัวไปของเบนนี่แหละก็ไปคุยกับตำรวจท้องที่นะครับก็ไปหาเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดนะครับไปหาแบบว่าสอบปากคำเพิ่มนะก็เจอคนที่เจอ แบบว่ารูปลักษณ์สันฐานเนี่ยคล้ายกันมากนะครับก็หลังจากนั้นก็จะได้ข้อมูลที่สำคัญมานะครับ ฝั่งของรูทนะตอนที่คุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาก็ไปเช่ารถบรรทุกนะครับเพื่อจะขนของแต่ว่ามีตำรวจมาดักทางไว้นะครับเพราะว่าเวนดี้เนี่ยมาแจ้งไว้ก่อนแล้วนะครับคือทำให้รูทต้องไปขอความช่วยเหลือจากแฟรงค์จูเนียร์นะครับก็ในคืนนั้นเนี่ยตำรวจก็มาค้นรถ ที่รถสิบล้อเนี่ยของรูทอีกรอบนะครับก็ไม่เจออะไรเพราะว่าแฟรงค์จูเนียร์เนี่ยขนย้ายแทนแล้วนะครับแล้วอีกวันหนึ่งรูทก็เลยไปบอกเวนดี้ว่าเนี่ยกูขนของสำเร็จแล้วโว้ยอยู่กูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเวนดี้ก็ตอนนี้ก็เลยแบบว่าช้ำครับโดนปัญหารุมเร้านะ ทีนี้รู้อีกข่าวหนึ่งนะครับว่างาน gala dinner ใหญ่เนี่ยพวกแขกๆตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่มีใครแบบสนับสนุนด้วยเลยนะครับแล้วก็ปิดฉากซีนที่สำคัญของ อี พี ที่สิบนะครับเป็นเหตุการณ์ในคุกนะครับคือโอมาเนี่ยโดนสั่งเก็บ แต่ว่าไอคนที่มาฆ่าเนี่ยฆ่าไม่สำเร็จครับคือแบบจ้วงจุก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 ไม่สำเร็จเพราะว่าโอมามันก็พลิกไปพลิกมาก็รัดคอ สู้ได้นะครับแต่สุดท้ายก็คือตัวเองก็หนักแหละอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับอาการโคม่าเลยซึ่ง มาร์ตี้ตอนนี้อยู่เม็กซิโกอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้กลับมานะก็ตอนนี้รู้เรื่องแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกใครนะคือกลัวจะเสียการควบคุมนะครับแต่ในวันนั้นเนี่ย มาร์ตี้ก็ทำการตรวจสอบบัญชีนะครับแล้วก็เจอสมาชิกแก๊งคนหนึ่งนะครับคือโกงบัญชี มันก็ไอ้นี่แหละมันมันโกงบัญชีแต่มันโทษ ตัวของ accounting นะครับตัวตัวของนักบัญชีนะแล้วกลายเป็นว่าเออมาร์ตี้ก็เลยสงสัยว่าไอ้คนนี้แหละนะครับที่เป็นคนทรยศก็เลยจับมาทรมานนะครับมาเค้นเอาคำสารภาพนะครับไอ้นั่นก็สารภาพว่าเออโกงเงินไปจริง แล้วก็ฆ่าเป็นคนสั่งฆ่าโอมาด้วยนะครับก็เลยเมื่อได้คำสารภาพหมดเนี่ยมาร์ตี้ก็เลย สั่งนะครับให้แบบยิงทิ้งนะครับถือเป็นคำสั่งที่เด็ดขาดมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ impact กับตัวอารมณ์ของมาร์ตี้มากๆนะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ด ถึง สิบ นะครับ เดี๋ยวอีก สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะแบ่งไปอีก part หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ กดไลค์ กดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวทำต่อนี่แหละนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Of heroin off the streets.
As long as nothing flags.